ถ้าจะนึกถึงสิ่งก่อสร้างที่โบราณมากๆ และยิ่งใหญ่มากๆสักแห่งเนี่ย ในความรู้สึกตั้งแต่เกิดมาคงไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่า มหาพีระมิดกีซาอายุกว่า 5,000 ปี ในประเทศอียิปต์อีกต่อไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องความสูงความใหญ่ การก่อสร้างที่ต้องอาศัยการคำนวณอย่างละเอียดยิบ และปริมาณของคนงานที่จะต้องค่อยๆ ประกอบหินแต่ละก้อนที่หนักเป็นตันๆ อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นอย่างเดียวที่คนในยุคนี้ยังจินตนาการไม่ออกเลยว่า ถ้าได้ไปเห็นกับตาตัวเองตอนนั้น มันคงเป็นมหกรรมการสร้างที่น่าตื่นเต้นสุดๆ ไปเลยฮะ ด้วยความน่าทึ่งขนาดนี้ จึงทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณด้วยครับ แต่กว่าจะเป็นสุดยอดพีระมิดในหมู่พีระมิดบนโลกนี้เนี่ยมีเรื่องราวต่างๆ นานาแทรกอยู่ในหินทุกๆก้อนทุกๆชั้นของมันทั้งนั้นครับ ไม่ใช่แค่การประกาศความยิ่งใหญ่ขององค์ฟาโรห์เฉยๆซะทีเดียว มันมีความเกี่ยวข้องทั้งเรื่องความเชื่อวิถีชีวิต อารยธรรม ไปจนถึงเรื่องของหมู่ดาวบนฟากฟ้านั่นเลยครับ ถ้าอยากรู้เรื่องของมหาพีระมิดแห่งนี้มากขึ้นแล้ว เราก็มารับชมคลิปนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย ในประเทศอียิปต์เองนั้นมีพีระมิดกระจายอยู่มากมายทั่วประเทศนับ 100 แห่ง หน้าที่หลักของมันก็คือเป็นที่ฝังพระศพของกษัตริย์อียิปต์โบราณ หรือฟาโรห์นั่นเองละฮะ และเพื่อให้แน่ใจว่าองค์ฟาโรห์เนี่ยจะมีข้าวของเครื่องใช้และทรัพย์สินเงินทอง ที่เพียงพอสำหรับโลกหน้าอย่างสุขสบาย นอกจากนั้นยังรวมถึงอาหาร เครื่องเรือน เครื่องดนตรี อาวุธ อุปกรณ์ล่าสัตว์ ไปจนกระทั่งรถศึกเทียมม้าด้วยนะฮะ บางครั้งเนี่ยก็ยังรวมถึงการประหารชีวิตคน เพื่อไปทำหน้าที่ในการเฝ้าสมบัติของพระองค์อีกด้วย สุสานในช่วงยุคแรกๆของชาวอียิปต์นั้น จะยังไม่ใช้ทรงพีระมิดแบบที่เราเห็นกันฮะ แต่จะแค่ขุดหลุมลงไปเป็นทรงสี่เหลี่ยมหรือวงรีและค่อยฝังศพพร้อมกับข้าวของเครื่องใช้ลงไป กระทั่งการมาของการสร้างสุสานแบบมัสตาบาพีระมิดทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ซึ่งจะสามารถสร้างห้องไว้ภายในได้มากขึ้น เก็บของได้มากขึ้น จากนั้นจึงเป็นต้นแบบให้เกิดการสร้างพีระมิดแบบขั้นบันไดในยุคต่อๆมา ชาวอียิปต์นั้นนะฮะมีความเชื่อว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ยจะกลับคืนชีพขึ้นมาใหม่ เหมือนดวงอาทิตย์ที่หายลับขอบฟ้าในยามเย็น และกลับขึ้นมาใหม่ในวันรุ่งขึ้น ฟาโรห์ทุกพระองค์ก็ล้วนถือว่าเป็นโอรสแห่งสุริยเทพ ที่ถูกส่งมาปกครองโลกมนุษย์ หลังจากฟาโรห์เนี่ยสิ้นพระชนม์ลงแล้ว พระองค์ก็จะไปประทับอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าดูอัด หรือโลกหลังความตาย ซึ่งมีเพียงผู้ที่ตายแล้วเท่านั้น จึงจะเดินทางมาอาศัยอยู่ยังโลกนี้ได้ และมีเพียงฟาโรห์เท่านั้นแหละฮะที่จะสามารถออกจากโลกหลังความตาย เพื่อกลับมาจุติในร่างเดิมที่จัดเตรียมไว้อย่างดี หรือก็คือมัมมี่นั่นเองฮะ แต่ในสมัยต่อๆมาเนี่ยการทำมัมมี่ก็แพร่หลายสู่ขุนนาง ชนชั้นสูง สามัญชน แม้กระทั่งสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าอย่างเช่นแมวด้วย จึงมีการทำมัมมี่กันเป็นปกติไม่เฉพาะแค่ฟาโรห์ส่วนการที่ต้องเก็บรักษาร่างไว้ในรูปแบบของการทำมัมมี่นั้น ก็เพราะเมื่อตายแล้ว วิญญาณหรือคาเป็นสิ่งที่ไม่ดับสูญจะกลับเข้าร่างฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง แต่หากร่างสูญหายหรือถูกทำลายไป ก็เหมือนไม่มีภาชนะให้คากลับมาได้นั่นเอง ไม่ใช่แค่ร่างนะฮะ ยังรวมถึงอวัยวะภายในต่างๆ ที่จะถูกเอาออกมาจากร่าง และเก็บรักษาไว้ในภาชนะอย่างดี ฝังไว้ในที่เดียวกันกับศพครับ เรียกได้ว่า หากองค์ฟาโรห์กลับมาเกิดใหม่แล้ว ก็พร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างยิ่งใหญ่ได้ทันทีเลยล่ะฮะ คราวนี้นะฮะเรามาที่พีระมิดที่เป็นภาพจำและติดตาของชาวโลกมากที่สุดกันบ้าง นั่นก็คือมหาพีระมิดแห่งกีซาซึ่งจะเอาไว้เรียกกลุ่มพีระมิดของฟาโรห์ในยุคราชวงศ์ที่ 4 ซึ่งประกอบไปด้วยพีระมิดของฟาโรห์คูฟู คาเฟร และเมนคาอูเร ซึ่งมีพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดที่เรียกกันว่ามหาพีระมิดแห่งกีซานั่นก็คือของฟาโรห์คูฟูนั่นเองฮะพีระมิดของฟาโรห์คูฟูนั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคเก่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และยังคงตั้งตระหง่านอยู่เพียงแห่งเดียวในโลก ใช้เวลาสร้างราว 20 ปี มีตัวเลขทางสถิติที่น่าสนใจดังนี้ฮะ ฐานของพีระมิดแห่งนี้นะฮะมีความสูงถึง 570,000 ตารางฟุต บริเวณฐานพีระมิด 4 ด้านนั้น มีความกว้างยาวเท่ากันคือ 755 ฟุต หรือประมาณ 230 เมตร จะแตกต่างกันมากน้อยเพียงแค่ 8 นิ้ว ตัวมหาพีระมิดนี้นะฮะสูงประมาณ 432 ฟุต จากการค้นพบในครั้งแรกเนี่ยเดิมพีระมิดมีความสูงที่ 481.4 ฟุต คาดว่าน่าจะเกิดจากความสึกกร่อน ปัจจุบันนะฮะรัฐบาลอียิปต์ได้ดำเนินการติดตั้งโครงโลหะที่ยอด เพื่อให้เทียบเท่ากับความสูงที่แท้จริง ประมาณได้ว่ามีหินก้อนมหึมาถึง2,300,000 ก้อน หนักกว่า 6 ล้านตัน แต่ละก้อนเนี่ยหนักถึง 2.5 ตันฮะ บางก้อนหนักถึง 16 ตัน กว้างยาวประมาณ 3 ฟุตหรือ 1 เมตร หินตรงส่วนฐานของพีระมิดจัดวางได้เสมอกัน มีความคลาดเคลื่อนเพียงไม่ถึง 2.5 เซนติเมตรฮะ และแต่ละด้านของฐานพีระมิดเนี่ยมีความกว้างคลาดเคลื่อนจากกันเพียงไม่เกิน 8 นิ้ว หรือคิดเป็นเพียง 0.09% ซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับขนาดงานก่อสร้าง และระดับเทคโนโลยีในยุคสมัยนั้น นับเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆ เพราะในตอนนั้นเองยังไม่มีปั้นจั่นไม่มีรถลาก การเคลื่อนย้ายหินหนักเป็นตันทำกันด้วยแรงคนล้วนๆ ใช้แรงงานลากเข็นไปบนแคร่ไม้ โดยมีการราดน้ำเพื่อช่วยลดแรงเสียดทาน การเคลื่อนย้ายวัตถุน้ำหนักมากๆด้วยวิธีนี้ มีหลักฐานเป็นภาพแกะสลักนูนต่ำบนฝาผนังหิน แถมหินที่นำมาใช้สร้างพีระมิดเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในแถวนั้นเลยด้วย ต้องขนส่งมาจากเมืองหินปูนที่อยู่ห่างออกไปนับร้อยไมล์โดยล่องมาตามแม่น้ำไนล์ส่วนการลำเลียงหินขึ้นไปวางบนชั้นที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงยอดนั้นยังคงเป็นปริศนา และมีหลากหลายทฤษฎีการสร้างมากได้แก่ แนวคิดแรกเริ่มเนี่ยนะฮะเชื่อกันว่าชาวอียิปต์โบราณเนี่ยใช้วิธีสร้างทางลาดบริเวณด้านข้างของพีระมิด และชักลากหินขึ้นตามทางลาดที่ก่อสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามความสูงของระดับการก่อสร้างจนถึงจุดสูงสุดยอด และเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยจึงทำการรื้อทางลาดดังกล่าวออก คงเหลือไว้แต่เพียงพีระมิดที่สร้างเสร็จแล้วนั่นเอง 2. สร้างเป็นทางวนรอบพีระมิด หรือบางทีแต่ละชั้นของพีระมิดนั่นเอง คือทางที่ใช้ชักลากหินขึ้นสู่ชั้นถัดไป ผ่านทางลาดขนาดเล็กที่สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมต่อระหว่างแต่ละชั้น จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสรุปวิธีการลำเลียงหินที่แท้จริงได้ และยังคงมีทฤษฎีใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ ตามหลักฐานใหม่ที่ค้นพบอยู่ทุกวันในอียิปต์ฮะ นี่ยังไม่รวมถึงวิธีการสกัดหิน และตัดแต่งแต่ละก้อนให้มีความราบเรียบเนียนกริบ ที่ณเวลานั้นโลกยังไม่เข้าสู่ยุคเหล็กเลยด้วยซ้ำแต่ก็มีการค้นพบอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ อย่างเช่นไม้วัดระดับแนวราบและสายดิ่งที่ใช้ตรวจสอบผิวหน้าหินในแนวตั้ง โดยใช้ลิ่มหินควอตซ์ซึ่งเป็นหินอัคนี ความแข็งสูงในการขัดแต่งผิวหน้าของหินแต่ละด้านให้เรียบ ช่างหินอียิปต์โบราณสามารถสร้างผลงานดีเยี่ยม จนผิวสัมผัสระหว่างหินแต่ละก้อนห่างกันเพียง 0.02 นิ้วเท่านั้นฮะ แต่ก่อนนั้นเนี่ยเชื่อกันว่าพีระมิดจะสร้างขึ้นโดยใช้แรงงานทาส แต่ในความจริงแล้ว จากหลักฐานที่พบล้วนชี้ว่าแรงงานที่มาสร้างพีระมิดนั้น เป็นชาวอียิปต์ที่ทำงานด้วยความสมัครใจเอง ในระหว่างฤดูน้ำหลากว่างเว้นจากงานเกษตรกรรม ชาวบ้านก็มาร่วมแรงร่วมใจกันสร้าง โดยได้รับค่าตอบแทนเป็นอาหาร หรือบางครั้งอาจมีการจดบัญชีไว้เพื่อรับค่าตอบแทนในรูปแบบอื่นๆด้วย อีกอย่างคือช่วงน้ำหลาก ระดับน้ำในแม่น้ำไนล์จะท่วมสูงขึ้นทำให้เหมาะแก่การล่องเรือขนย้ายหิน การสร้างพีระมิดจึงเป็นการก่อสร้างที่ใช้เวลานาน เพราะมันมีฤดูกาลที่เหมาะสมในการทำนั่นเองฮะ พอมาคำนวณแล้วเนี่ยจากจำนวนหินที่ใช้ก่อสร้าง 2,300,000 ก้อน หารด้วยระยะเวลาก่อสร้างปีละ 3-4 เดือนในฤดูน้ำหลาก รวม 20 ปี จะพบว่าต้องสกัดหินให้ได้ประมาณ 1,000 ก้อนต่อวัน ต้องมีแรงงานขนหินออกจากเหมืองมายังแม่น้ำ แรงงานสำหรับควบคุมการขนส่งมายังพื้นที่ก่อสร้าง และแรงงานสำหรับยกหินขึ้นฝั่งที่ปลายทาง ทั้งหมดนี้ใช้คนทั้งสิ้นประมาณ 10 คนต่อหิน 1 ก้อน จะต้องมีแรงงานในส่วนนี้ไม่ต่ำกว่า 10,000 คน มาด้านบริเวณไซต์งานก่อสร้างกันบ้าง ยังต้องแบ่งงานหลาย ๆ ส่วน ทั้งแรงงานสำหรับขนย้ายหิน ช่างฝีมือในการตัดแต่งหิน รวมกันแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นคน ในระหว่างการก่อสร้างแต่ละปี นับเป็นสุดยอดเมกะโปรเจกต์ในยุคก่อนคริสตกาลจริง ๆ ฮะ แม้จะยังคงมีบ้างบางส่วนที่คิดว่างานช้างระดับนี้เนี่ย น่าจะมีมนุษย์ต่างดาวมาช่วยสร้างด้วยเป็นแน่แท้ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อใครความเชื่อมันแล้วล่ะฮะ แม้เรื่องการสร้างจะยังคงถกเถียงกันอยู่ แต่ส่วนที่นักอียิปต์วิทยาค่อนข้างจะมั่นใจมากๆว่าต้องใช่แน่ๆก็คือ ชาวอียิปต์นั้นจะต้องใช้ความรู้ด้านดาราศาสตร์ มาออกแบบมหาพีระมิดแห่งกีซาด้วยอย่างแน่นอน เพราะตำแหน่งมหาพีระมิดทั้ง 3 องค์แห่งกีซานั้น ขนานกับทิศทั้ง 4 ตามเข็มทิศอย่างแม่นยำ สมัยนั้นยังไม่มีเข็มทิศนะฮะ ดังนั้นทางเดียวที่จะสร้างได้เป๊ะๆก็จะต้องอาศัยดวงดาวนั่นเอง โดยใช้ดาวเหนือเป็นจุดอ้างอิง แล้วจดบันทึกเส้นทางของดวงดาวต่างๆเอาไว้นั่นเองฮะ ซึ่งหนึ่งในแนวคิดที่ถูกเสนอเกี่ยวกับมหาพีระมิดแห่งกีซาแต่ว่าแนวคิดนี้นักอียิปต์วิทยาส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนะฮะ นั่นก็คือพีระมิดทั้ง 3 องค์ อาจจะตั้งขึ้นเลียนแบบเข็มขัดของกลุ่มดาวในพราน ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกลุ่มดาวที่สำคัญกับชาวลุ่มน้ำไนล์มาก อีกทฤษฎีก็คือตำแหน่งการเรียงกันของพีระมิดทั้ง 3 นั้น อาจเป็นเรื่องของสภาพภูมิประเทศในบริเวณที่ราบกีซาบริเวณปลายสุดด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของพีระมิดทั้ง 3 องค์ ตั้งอยู่ชิดกับขอบสันเขา เมื่อพีระมิดที่ได้รับการออกแบบให้ขนานกับทิศทั้ง 4 อย่างแม่นยำมาตั้งอยู่ในบริเวณนี้ จึงทำให้มันต้องเรียงตัวเป็นแนวทแยงมุม ตามแนวสันเขาไปด้วย จะเห็นได้ว่ายิ่งมีการค้นพบหลักฐานใหม่ขึ้นมา ก็จะมีคำถามใหม่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเช่นกัน เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่แม้จะถูกค้นพบมานานแล้ว ก็ยังมีเรื่องราวที่รอค้นหาต่อไปเรื่อยๆ จริงๆนะ จบลงไปแล้วนะครับกับมหาพีระมิดกีซาแห่งอียิปต์หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกสุสานเพื่อการกำเนิดใหม่ เพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างฮะ อย่าลืมบอกเราที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก่อนจะจากกันไปเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่า108ของเรากันด้วยนะฮะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ